รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับโอ้น้องๆน่ารักมากๆเลยนะครับนี่เป็นน้องๆจากโรงเรียน นะครับอำเภอเมืองจังหวัด สิงห์บุรีวันนี้มาเยือนถิ่นสิงห์บุรีนะครับถิ่นวีรชนคนกล้า น้ำกระชอน เทศกาลกินปลา ก็เป็นสิ่งดีๆที่อยู่ในจังหวัดสิงห์บุรีของเรานะครับวันนี้ก็จะมีบรรยากาศเรื่องราวของการร่วมมุทิตานะครับสักการะมุทิตาจิตนะครับพระอธิการสุภรัตน์ทิตธรรมปาโลนะครับหรือหลวงเตี่ยแห่งวัดบุดาสิงห์บุรีวันนี้จะมีภาพบรรยากาศตรงนี้มาร่วมกันมาร่วมมุทิตาจิตร่วมกันนะครับน้องๆเยาวชนเด็กๆที่น่ารักที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็เตรียมการที่จะ มารับทุนการศึกษานะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราร่วมกันส่งเสริมเยาวชนคนเก่งของเรานะครับทุนการศึกษานี้ก็ให้เขาไปพัฒนาความรู้ความสามารถเป็นคนเก่งของสังคมโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ รู้ยัง โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับไหนคนไหนโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
ทหาร
ทหารเพราะอะไรครับ
อยากเป็น
อยากเป็นโหหน้าตาดีมากอ้าวเป็นกำลังใจให้เนาะเดี๋ยวโตขึ้นเป็นทหารแน่นอนเป็นทหารอายุเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้
บุ๋ย <laughs> เอาละครับก็เป็นกำลังใจทุกๆคนด้วยนะครับเมื่อสักครู่ร่วมพิธีแล้วเนาะศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับสัญญาไว้นะครับเป็นเด็กดีนะครับ คุณผู้ชมครับรายการดีๆตรงนี้ครับวาไรตี้ที่ส่งเสริมและสร้างสรรค์ในสังคมไทยเรารายการลพบุรีโซนนะครับพบกันเป็นประจำสลับสับเปลี่ยนกับรายการเขย่งก้าวกระโดดทางเคเบิลทีวีลพบุรีแห่งนี้นะครับซึ่งวันนี้จะมีประเด็นต่างๆมากมายหลายเรื่องครับแต่ตอนนี้เราไปชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งครับ
สนับสนุนโดย วิทยาลัยเทคโนโลยีละโว้ลพบุรี ทักษะเยี่ยมวิชาการเลิศ ประเสริฐคุณธรรม ความปลอดภัยเริ่มต้นที่ยางรถคุณ ศูนย์บริการยางสามัคคีออโต้ไทยวงเวียนสระแก้ว ติดกับปั๊มปตท.ลพบุรี ครบเครื่องเรื่องงานพิมพ์ ครบวงจรลพบุรีดีไซน์ จากวงเวียนสระแก้วลพบุรีทางไปป่าหวายยูเทิร์น2
บริษัท E&E Inter Service จำกัด บริการสายงานด้านวิศวกรรม ติดตั้ง ซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้า เครื่องจักรเครื่องปรับอากาศ งานเชื่อม งานก่อสร้างทุกประเภท และงานผลิตชิ้นส่วน วัสดุทดแทนธรรมชาติทุกชนิด บริษัท E&E Inter Service จำกัด ได้รับรองมาตรฐาน ฝีมือแรงงานแห่งชาติ จากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เชื่อมั่นในบริการ ตั้งอยู่เลขที่ 44 หมู่ 13 ตำบลช่องสาริกา อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี โทร 085-421-0868 E&E Inter Service คุณภาพได้มาตรฐาน บริการประทับใจ
ขอทำประกันเลยนะคะ
อาชีพอิสระยังเฮาถ้าจะทำประกันก็ต้องประกันสังคม
เจ็บป่วยทำงานไม่ได้ยังไงก็มีเงินใช้จากประกันสังคม
ทุพพลภาพจะลำบากแค่ไหนเขาก็จ่ายให้นี่แหละประกันสังคม
แก่ตัวก็ไม่ต้องฝืนเพราะได้เงินคืนจากประกันสังคม
ถ้าตายล่ะ
โอ้ยได้เงินทดแทนจากประกันสังคม
เพียงวันละไม่ถึง 3 บาทป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตแก่ตัวไปได้เงินทดแทนสำนักงานประกันสังคมโทร 1506
หรือติดต่อได้ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดลพบุรี โทร 036-421-670 ต่อ 11 ถึง 16 หรือ 21 ถึง 25
ขอบคุณไปยังผู้ให้การสนับสนุนรายการที่ใจดีอยู่เคียงคู่กันตรงนี้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งถ้าทุกท่านได้มีโอกาสไปร่วมส่งเสริมสนับสนุนนะครับสิ่งที่น่าสนใจที่กล่าวมาเบื้องต้นก็คือโฆษณานั่นเองนะครับก็บอกว่าชมมาจากรายการลพบุรีโซนชมมาจากรายการเขย่งก้าวกระโดดฟังมาจากวานอนเรดิโอ FM 94.5 MHz นะครับแล้วก็ทางเว็บไซต์ www.lopburiwanon.com และในเร็ววันนี้เราจะมีช่องใหม่ล่าสุดมิติใหม่ของคนลพบุรีนะครับเป็นช่องวานอน Channel ครับเป็นรายการต่างๆที่น่าสนใจมากมายแล้วจะมีผู้ผลิตรายการนะครับดำเนินรายการอีกมากมายครับเดี๋ยวเราจะมาแถลงการให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในช่องวานอน Channel นั้นมีรายการอะไรกันบ้างใครเป็นผู้ดำเนินรายการกันบ้างนะครับถือว่าเป็นมิติใหม่ของคนลพบุรีเฉพาะสมาชิกเคเบิลทีวีลพบุรีเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกต้องรีบสมัครกันด่วนเลยนะครับอย่างที่ผมเกริ่นนำไว้เบื้องต้นรายการครับพาผู้ชมมาที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับมาที่วัดบุดดาตำบลบางกระบือนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีมาร่วมกันแสดงมุทิตาจิตนะครับหลวงเตี่ยพระอธิการสุภราธิตาธรรมปาโลเจ้าวาดวัดบุดดาสิงห์บุรีกันครับ เวลา 10:30 น.ของวันที่ 24 มิถุนายน 2555 ศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันจัดงานมุทิตาสการะครบรอบวันเกิด 71 ปีพระอธิการสุภรัตน์หลวงเตี่ย ทิตธรรมปาโล เจ้าวาดวัดบุดดา ตำบลบางกระบือ อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี ณ ศาลาอเนกประสงค์วัดบุดดา พระอธิการสุภรัตน์ทิตธรรมปาโล วัดบุดดา ตั้งอยู่เลขที่ 134 หมู่ 4 ตำบลบางกระบือ อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี และได้รับปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตกิติมศักดิ์ สาขาการพัฒนาชุมชน ปี 2550 จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ลพบุรี เริ่มงานการศึกษาของวัดตั้งแต่นักธรรมชั้นตรี ธรรมศึกษาตรี และขยายการศึกษาของวัดตั้งแต่นักธรรมชั้นตรี นักธรรมชั้นเอก จนถึงปัจจุบัน
วันนี้ก็ผมขออุปโลกตัวเองนะครับเพื่อเป็นตัวแทนของเราชาวเราทุกคน ถวาย สักการะ แด่พระเดชพระคุณหลวงเตี่ยสุภรัตติตาธรรมปาโล ในฐานะที่ท่านเป็นพระที่พวกเรานั้นให้ความเคารพศรัทธามาโดยตลอด วันนี้หลวงเตี่ยคงคืนฟื้นร่างกายเข้ามาจนถึงปัจจุบันนี้ ถือว่า สร้างความพอใจและก็ปิติยินดีให้กับพวกเรา ได้ระดับหนึ่ง ด้วยอำนาจเดชะบารมีแห่งพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะ ขออำนวยพรให้พระเดชพระคุณหลวงเตี่ยสุรัตติตาธรรมปาโลนั้น มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์เป็นกำลังของพวกเราชาวพุทธสืบต่อไป กราบหลวงเตี่ยสุภรัตน์ นมัสการ ขอส่งสารอันพิญโย สโมสร เฝ้ารอยรัดจัดลำนำเป็นคำกลอน เป็นสุนทรสรรเสริญจำเริญคุณ วัดบุดดาสง่างามอารามสี ก็เพราะมีหลวงเตี่ยเรา เฝ้าเกื้อหนุน มีเมตตาบารมีเป็นแรงบุญ ท่านลงทุนลงแรงไม่แข่งใคร ใครในทุกทุกถิ่นก็สิ้นทุกข์ แม้ท่านลุกขยับกาย ไปไม่ไหว ก็ส่งสิทธิ์เอื้ออาทรด้วยร้อนใจ บรรเทาทุกข์ดับไม่ ใจยินดี ยามเตี่ยทุกทุกเก็บ ท่านเย็บปิด บรรดาสิทธิ์จิตช้ำน้ำตาไหล เตี่ยอาพาธแทบนิราชร้างลาไกล เตี่ยก็ไม่ให้เรารู้สู่อดทน จะเจ็บปวดรวดร้าวหรือหนาวร้อน ไม่อาทรตัวเลยไม่เคยบ่น ทุกเขาอื่นยืนช่วยด้วยทุกคน นี่แหละนะสาธุชนหลวงเตี่ยเราณบัดนี้พุทธสามาดูเถิด หลวงเตี่ยเกิดทุกข์เข็น เห็นไม่เล่า สู้อุตสายิ้มย่องให้มองเบา ใครในเล่าเข้าใจ ให้ตรึกตรอง71 ปีอายุ วัฒนา น้อมศรัทธาสาธุชน คนทั้งพ้อง อีกผลทานบารมีอันกายกองจงปกป้องภัยพิบัติ วัฒนา ขอบุญญาบารมีสีสันเพชร โปรดเสด็จป้องปักเฝ้ารักษา ให้หลวงเตี่ยสุภรัตน์ปราดโรคา เป็นกำลังพระศาสนา สถาพร ปฏิบัติศาสนกิจ พิชิตโรคความทุกข์โศกสิ้นมาลายสโมสร หมู่มวลข้าสาธุชน ขอวิงวอนโปรดประทานพิพิธพร หลวงเตี่ยเทิน
เพื่อเป็นการให้กำลังใจ กับหลวงเตี่ย ที่เราได้เคารพและนับถือท่าน อาตมาภาพในฐานะที่เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ ในการกล่าวสัมโมชนียคาถา เนื่องในวโรกาสอันเป็นมหามงคลอันยิ่ง ซึ่งหลวงเตี่ย ได้มีอายุวัฒนมงคลถึง71 ปีด้วยกัน ในสมัยที่หลวงเตี่ยท่านยังมีความแข็งแรง เรียกว่าไปไหนมาไหนได้สะดวกนั้น เราจะเห็นได้ว่า ท่านนั้น จะเป็นผู้ที่เป็นพระที่ บริการสังคม เราจะเห็นได้ว่าน้ำท่วมไฟไหม้อะไรที่ไหนใครเป็นทุกข์ใครเป็นเดือดร้อน หลวงเตี่ยก็จะไปช่วย ไม่แต่เฉพาะ ญาติโยมอุบาสกและอุบาสิกาเท่านั้น แม้แต่วัดต่างๆในจังหวัดสิงห์บุรีนี้ วัดไหนก็ตาม ที่ได้รับจะเป็นอุทกภัยก็ตามวาตภัยก็ตาม หรืออัคคีภัยก็ตาม ก็เราจะเห็นได้ว่าหลวงเตี่ยนั้น จะเข้าเป็นอันดับแรก เข้าไปช่วย ไปดูแลในวัดต่างๆถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้มีหน้าที่ ในการปกครองคณะสงฆ์ก็ตาม แต่ด้วยจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลของท่าน ด้วยจิตใจที่มีความเมตตามีความเอื้อเฟื้อ ท่านจึงได้แสดงน้ำใจ ในการไปช่วยเหลือ กับทั้งพระภิกษุสามเณรและกับบรรดาญาติโยมและสาธุชนทั้งหลาย ที่ประสบจะเป็นอุทกภัยก็ตาม วาตภัยก็ตามหรืออัคคีภัยก็ตาม แต่สังเกตได้ว่าในปีที่ผ่านมานั้น เนื่องจากว่า หลวงเตี่ยนั้น มีสุขภาพไม่ดี ท่านจึงไม่สามารถที่จะออกไปช่วย เหมือนอย่างปีก่อนๆที่ผ่านมาได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามหลวงเตี่ยนั้น ท่านก็พยายามให้ลูกศิษย์ลูกหาของท่าน ได้ช่วยเหลือกัน และก็ถามบ่อยๆว่าตรงนั้นเป็นอย่างไรตรงนี้เป็นอย่างไร โดยจิตใจที่เป็นห่วงบรรดาศิษยานุศิษย์ทุกๆคนทุกๆท่าน นี่เป็นน้ำใจของหลวงเตี่ย หลวงเตี่ยนั้นท่านถือว่าเป็นพระเถระรูปหนึ่งที่บรรดาในสายตาของบรรดาศิษยานุศิษย์นั้น เป็นพระเถระที่เป็นสุปฏิปันโน เรียกว่าปฏิบัติดีและปฏิบัติชอบ ถึงแม้ว่าหลวงเตี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ย ท่านจะพูด อาจจะรุนแรงนิดๆหน่อยๆเนี่ยกับบรรดาศิษยานุศิษย์เนี่ย แต่ก็พูดด้วยใจที่บริสุทธิ์ ตักเตือนด้วยใจที่บริสุทธิ์จริงๆ เพราะฉะนั้นได้เห็นได้ว่าหลวงเตี่ยนั้นมีความรู้สึกอย่างไรท่านก็จะพูดอย่างนั้น เรียกว่าใจปากกับใจนั้นตรงกันเรียกว่าพูดตรงกัน นอกจากท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีและปฏิบัติชอบแล้ว ยังเป็นพระเถระ ที่ญาติโยมและศิษยานุศิษย์นั้น เคารพกราบไหว้อย่างสนิทใจ นอกจากนั้นหลวงเตี่ยท่านนอกจาก ท่านได้รับเป็นเจ้าวาด วัดบุดดาแห่งนี้เป็นรูปแรก และที่ทั้งหมดนี้ ก็เป็นที่ที่หลวงเตี่ย ท่านได้พยายามบอกบุญกับบรรดาญาติโยมและสาธุชนทั้งหลาย และศิษยานุศิษย์ของท่าน ได้ช่วยกันก่อสร้างขึ้นมา ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ไม่มีอะไรเลย เรียกเป็นวัดที่ใหม่ ในสำหรับสิงห์บุรีแห่งนี้ ถึงจะเป็นวัดที่ใหม่ก็ตาม เป็นวัดที่มีเสนาสนะพร้อม และได้รับการยกย่องจากพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ว่า เป็นพระที่มีความเอื้อเฟื้อ เป็นพระที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของสังคม ได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งสาธารณกุศล เราจะเห็นได้จากที่อาตมาภาพได้กล่าวไปแล้วในข้างต้นว่า เป็นพระเถระที่ทำงานเกี่ยวกับสังคม โดยที่ท่านมีความเคารพมีความกตัญญู ต่อหลวงปู่เรียกว่าหลวงปู่บุดดา ท่านจึงได้อธิษฐานจิตไว้ว่าการที่สร้างวัดแห่งนี้มาเพื่อถวาย เป็นกุศลให้แก่หลวงปู่บุดดา จึงตั้งชื่อว่าวัดบุดดาเพราะว่าท่านมีความเคารพในหลวงพ่อบุดดานั้นเป็นอย่างมาก นอกจากมีความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ของท่านแล้ว ท่านยังเป็นพระเถระที่ เรียกว่า ดูแลลูกศิษย์ลูกหาของท่านนั้น ได้เป็นอย่างดี และนอกจากนั้นท่านยังถือว่าเป็นผู้นำที่สำคัญ ของวัดเป็นผู้นำที่สำคัญของบรรดาอุบาสกและอุบาสิกา ที่ญาติโยมและสาธุชนทั้งหลาย ได้มาร่วมในการแสดงมุทิตาสการะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของท่านในวันนี้เป็นจำนวนมาก ก็แสดงถึงความดีของท่าน แสดงถึงจิตใจของท่าน ในขณะที่ท่านยังแข็งแรงและสามารถที่จะช่วยเหลือได้ ญาติโยมก็มาด้วยความดีของท่าน ที่มากันในวันนี้ หลวงเตี่ยนั้นท่านเป็นผู้มีคุณธรรมที่สำคัญอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือหนึ่งเรื่องของความรู้ ท่านเป็นผู้มีความรู้และมีความสามารถทั้งในการก่อสร้าง ทั้งในการประชาสัมพันธ์ทั้งในการติดต่อประสานงานกับญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายในเรื่องเหล่านี้นอกจากนั้นแล้วท่านยังมีความสามารถ ในการบริหารกิจการของคณะสงฆ์ภายในวัด และบริหารกิจการของคณะเกี่ยวกับเรื่องของคณะในการปกครองต่างๆนั้น เห็นได้ว่าในการประชุมของคณะสงฆ์ พระท่านเจ้าหลวงเตี่ยนี้ท่านจะมีความเห็นเสนอ คณะสงฆ์ ว่าควรที่ทำอย่างนั้นควรที่จะทำอย่างนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับพระศาสนา จะได้รับความแนะนำจากหลวงเตี่ยในฐานะที่ท่าน มีชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของที่เราเป็นฆราวาสมานาน เมื่อเป็นฆราวาสเมื่อมาบวชแล้วเนี่ย ท่านก็อยากจะพัฒนา